ตอนที่ 7 สรุปหลักการสำคัญ เมื่อน้องๆได้ลองวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆแล้ว ในคลิปนี้พี่อยากชวนน้องๆสรุปเพื่อให้ความเข้าใจอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย 1. การกระทำในแต่ละครั้งแบ่งได้เป็น 3 ระดับ ระดับที่ 1 ดี คือการกระทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือส่วนรวม ระดับที่ 2 ปกติหรือการละเว้นความชั่ว คือการทำเพื่อตนเอง แต่ก็ไม่ทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อน ระดับที่ 3 ชั่ว คือการทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อน 2. ความดีเป็นเรื่องของเจตนาไม่ใช่เรื่องของผลลัพธ์ 3. ข้อสุดท้ายสำคัญมาก คือการทำเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นหรือส่วนรวมในระดับที่เล็กกว่าต้องไม่ทำให้ส่วนรวมในระดับที่ใหญ่กว่าเดือดร้อน เพื่อให้น้องๆเข้าใจอย่างชัดเจนขอทบทวนความเข้าใจด้วยคำถามดังนี้ทำเพื่อตนเองแต่เพื่อนรักไม่เดือดร้อนเป็นการกระทำในระดับใด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ระดับปกติ ทำเพื่อเพื่อนรักแต่ห้องเรียนไม่เดือดร้อนเป็นการกระทำในระดับใด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ระดับดี ทำเพื่อเพื่อนรักแต่ห้องเรียนเดือดร้อนเป็นการกระทำในระดับใด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ระดับชั่ว ก่อนจากกันพี่มีคำถามง่ายๆเพื่อให้น้องๆสามารถประเมินระดับของการกระทำได้โดยใช้ 3 คำถาม 1. ทำเพื่อใคร 2. มีใครอื่นเดือดร้อน 3. เป็นการกระทำระดับใด เพื่อให้แน่ใจว่าน้องๆเข้าใจหลักการพี่ขอทดสอบด้วยเหตุการณ์ตัวอย่างตั้งใจฟังดีๆนะ A ซื้อซาลาเปา2ลูกกินเอง1ลูก 1. A ทำเพื่อใครเพื่อตนเอง 2. ใครเดือดร้อนไม่มีใครเดือดร้อน 3. เป็นการกระทำระดับใดปกติ A แบ่งซาลาเปาให้ B 1ลูก 1. A ทำเพื่อใครเพื่อเพื่อน 2. ใครอื่นเดือดร้อนไม่มีใครเดือดร้อน 3. เป็นการกระทำระดับใด ดี A แกล้งทำเครื่องฉายในห้องสอบเสียเพื่อให้ B ไม่สอบตก 1. A ทำเพื่อใครเพื่อเพื่อน 2. ใครอื่นเดือดร้อนเพื่อนทั้งห้องเดือดร้อน 3. เป็นการกระทำระดับใดชั่ว เมื่อน้องๆทราบแล้วก็อย่าลืมหมั่นฝึกทบทวนเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์